สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตตัวราคาของ oppo นะครับผมเริ่มตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นตัว oppo A3X นะครับผมตัวนี้รองรับ 4G นะครับผมก่อนอื่นเลยพามาดูตัว body นะครับผมแล้วก็ความหนาบางของตัว oppo A3X นะครับผมตัวที่ให้ดูจะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะมี 2 สีจะมีสีน้ำเงินกับสี แดงนะครับผม นะครับอัปเดตราคาก็ตอนนี้จะมีอยู่ที่ 3 ราคาด้วยกันนะครับ ราคาแรกก็คือ RAM 4 64 ที่ 3,399 ตัวที่ 2 RAM 4 128 ที่ 3,999 แล้วก็ RAM 6 128 4,999 บาทนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ สายชาร์จจะเป็น Type C นะครับผมใส่ซิมได้ 2 ซิม แล้วก็ใส่เมมได้ 1 สล็อตนะครับ หูฟังยังเป็น แจ็ค 3.5 นะครับผม แล้วก็สเปคเบื้องต้นนะครับ ก็ตัวนี้ นะครับแบตเตอรี่ที่ 5,100 มิลลิแอมนะครับผมชาร์จไว 45 วัตต์ SuperVOOC นะครับผม แล้วก็มีระบบ Splash Touch นะครับ Splash Touch ก็คือหน้าจอเปียกสามารถ touch screen ได้ลื่นไหลนะครับผมไม่สะดุดนะครับผม แล้วก็จะมีตัว nit นะครับ ตัว ความสว่างหน้าจอที่ 1,000 nit นะครับผม แล้วก็ลำโพงเสียงที่ 300%นะครับผม นะครับ มีระบบป้องกันรอบด้านนะครับผมราคาสุดคุ้มนะครับผมในส่วนของ ตัวต่อมานะครับผมก็จะพามาดูที่เป็นตัว A3 นะครับ oppo A3 หน้าตาก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันเลยครับกับตัว A3X นะครับ แต่ว่าสเปคจะสูงกว่านะครับผม นะครับ ก็ให้ดูนะครับตัวดีไซน์ body ครับ มี 2 สีมีสีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้นะครับผมก็มี 2 ราคาครับ มีตัวแรม8นะครับ ตัวนี้ได้แรม8ครับ128 5,499 แล้วก็แรม8 256 ที่ 6,499 บาทนะครับผม ตัวนี้สายชาร์จเป็น Type C นะครับผมใส่เมมใส่ซิมได้2ซิม แล้วก็เมมได้ 1 สล็อตนะครับผม แล้วก็ใส่ หูฟังเป็นแจ็ค 3.5 นะครับผม ตัวนี้สเปคก็คือเบื้องต้นก็คือตัว สาย แบตเตอรี่ 5,100 มิลลิแอมนะครับผมชาร์จไว 45 วัตต์ SuperVOOC นะครับผมลำโพงเสียง นะครับที่ 300%นะครับความสว่างหน้าจอที่ 1,000 nit นะครับผมมีระบบ Splash Touch หน้าจอเปียก touch screen ลื่นไหลนะครับได้เหมือนกันกับตัว A3 นะครับผม มี 2 สีนะครับผม แล้วก็ตัวถัดมานะครับผม ตัวถัดมานะครับ ก็จะพามาดูตัวที่เป็นตัว A3 Pro นะครับ A3 Pro นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็พามาดูตัว body ก่อนนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับผมตัวนี้นะครับ A3 Pro ตอนนี้ก็พามาดูตัว body ก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ สายชาร์จเป็น Type C นะครับ ช่องเสียบหูฟังเป็นแจ็ค 3.5 นะครับผมลำโพงคู่นะครับผม ตัวนี้รองรับ 5G นะครับผมตัวนี้มีระบบป้องกันรอบด้านนะครับผมตัวนี้มีระบบกันน้ำกันฝุ่น IP54 นะครับผม Splash Touch หน้าจอเปียกสามารถ touch screen ได้นะครับผม Refresh rate หน้าจอที่ 120 เฮิรตซ์นะครับ มี AI Link Boost แล้วก็ AI ยางลบนะครับ กดปุ๊บลบปั๊บได้เลยนะครับผมตัวนี้ จะมี rate ราคาอยู่ที่ 2 ราคาด้วยกันนะครับ แรม628 อยู่ที่ 7,499 นะครับผมแล้วก็แรม 8256 ที่ 8,999 บาทนะครับผม ตัวนี้จะมี 2 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็สีดำนะครับผม มี 2 สีนะครับ แต่สีดำจะไม่ได้โชว์นะครับ ตัวนี้นะ ครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็พามาดูตัว Reno 13F นะครับ 5G นะครับ รองรับ 5G นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Oppo นะครับผม นะครับ ก็ตัวนี้จะมี 3 สีด้วยกัน มีสีม่วง แล้วก็สี blue แล้วก็สี Grey Graphite นะครับผม สเปคตัวนี้เบื้องต้นก็ ตัวนี้ มีระบบกันน้ำกันฝุ่น IP69 เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับ แล้วก็สามารถ ดำน้ำได้นะครับผมตัวนี้จะมีฟังก์ชันโหมดถ่ายใต้น้ำได้เลยนะครับผมแล้วก็โหมด แก้ไขภาพอัจฉริยะนะครับผมแล้วก็ AI Live Photo นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับผมชาร์จไว 45 วัตต์ SuperVOOC นะครับผม ครับก่อนอื่นเลยให้ดู body ก่อนนะครับผม body ตัวนี้ค่อนข้างจะออกมาสวยงามนะครับผม สายชาร์จ Type C นะครับผมใส่เมมได้2 memory card นะครับตัวนี้นะ ครับ ราคาจะมีอยู่ที่ 2 ราคานะครับ จะมีตัวแรม 12 256 อยู่ที่ 12,999 บาท แล้วก็ แรม 12 512 ที่ 14,999 บาทนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพามาดูตัวที่เป็น 12F ที่มีตัวฟังก์ชันถ่ายใต้น้ำนะครับผมว่าเข้าไป ใช้งานยังไงกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ฟังก์ชันนะครับผมพวก AI Motion นะครับผมหรือว่าถ่ายภาพที่มีเงาสะท้อนสามารถแก้ไขภาพตรงนั้นได้ครับผมนะครับ อันนี้คือ IP69 นะครับ สามารถถ่ายใต้น้ำได้เลยนะครับผม ถ่ายใต้น้ำคือถ่ายได้ที่ประมาณ นานสูงสุด 30 นาทีนะครับความลึกประมาณ 1.5 เมตร หรือ ไม่เกิน 2 เมตรนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ 5,800 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 45 วัตต์ SuperVOOC นะครับผม แล้วก็มี AI Link Boost นะครับ จะเป็นสลับสัญญาณนะครับผมอย่างชาญฉลาดช่วยทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ต เสถียรยิ่งขึ้นนะครับผมเวลาเราเล่นเกมหรือว่า ทำงานอะไรต่างๆประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตัว Hyper Boost นะครับผม Hyper Boost ก็คือเวลาเราเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับผม ได้นะครับผม เดี๋ยวผมตัวนี้จะพามาดูตัวฟังก์ชัน ที่เป็นฟังก์ชันถ่ายใต้น้ำนะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยก็คือเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่โหมดกล้องถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็ มาที่ตรงเพิ่มเติมนะครับ กดเพิ่มเติมตรงนิ้วโป้งผมนะครับ กดเพิ่มเติมเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาดูตัวหน้าฟังก์ชันตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมานะครับผม แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีโหมดถ่ายใต้น้ำตรงนี้เรากดเข้ามาเลยปุ๊บตรงนี้ครับมันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะ เราก็กดปุ่มสีเหลืองๆนะครับ กดคำว่าดำเนินการนะครับดำเนินการต่อนะครับผม สังเกตจะมีตัวอันนี้ครับ จะเป็นปุ่ม volume ตรงนิ้วชี้นะครับ ก็คือเป็นกดปุ่มถ่ายภาพ แต่ถ้าปุ่มตัวนี้ครับลดเสียงจะเป็นปุ่มสำหรับกดถ่ายบันทึกวิดีโอนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ปุ่ม power จะเป็นปุ่มปิดนะครับ เวลาเราถ่ายเสร็จนะครับ ขึ้นมาจากน้ำเสร็จนะครับ ก็กดปุ่ม power ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะให้ดูตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดค้างไว้ตัวนี้ครับ กดค้างไว้ประมาณสัก3วินะครับ จะเป็นปุ่มระบายน้ำออกนะครับผมตรงนี้นะ จะมีเสียง แล้วก็ปล่อยนะครับผม พอขึ้นมาจากน้ำเสร็จนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆหรือว่า ลูกค้าต่างๆคือทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงก่อนค่อยชาร์จแบตนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็มีฟังก์ชันถ่ายใต้น้ำนะครับนี่ครับ ก็ดูให้มาดู body ทีหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล้องตัวนี้ครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้าที่ 3.2 ล้านพิกเซลนะครับ ultra wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่าย macro อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับ Oppo Reno 13 F 5G นะครับผม ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Oppo Reno 13 5G นะครับผม ตัวนี้จะมีสีขาวกับสีตัวสี blue ครับ Luminous Blue จะเป็นสี blue นะครับ ตัวนี้สเปคก็คือ ตัวกล้องของตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัก 50 กล้องหลังกล้องหน้า 50 กล้องถ่ายเซลฟี่ 50 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ ultra wide 8 ล้าน แล้วก็จะมี monochrome 2 ล้านพิกเซลนะครับผม <coughs> ในส่วนโหมด ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะออกมาเหมือนกันแต่สเปคจะได้สูงกว่าตัวที่เป็น 12F อยู่นะครับ โหมดฟังก์ชันการถ่ายใต้น้ำก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ เหมือนกันกับตัวที่เป็นของ 13F นะครับ ก็กดเข้ามาเหมือนกัน ตรงนี้ครับดำเนินการ ก็มีปุ่มตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดค้างไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของตัว อันนี้ระบายน้ำออกนะครับผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม แต่ตัวนี้จะได้ ชาร์จไวนะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ 5,600 มิลลิแอมป์นะครับ Super VOLT นะครับ มี AI Live Photo เหมือนกัน แก้ไขภาพอัจฉริยะเหมือนกันนะครับ IP69 กันน้ำกันฝุ่นเหมือนกันนะครับผม มี 2 สีนะครับ ตัวนี้ 5G นะครับ ราคาก็มีอยู่ 2 ราคานะครับผมก็ มีแรม 12 256 อยู่ที่ 17,999 บาท แล้วก็แรม 12 512 ที่ 19,999 บาทนะครับผม วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อุ๊3วิ review ครับ สวัสดีครับ